สุดติ่งกระดิ่งแมว เนี่ย
ครับพี่
เท่าไหร่นะ
เอาสัก6 บาทได้ไหมพี่
2 บาทได้ไหม
ซื้อมาไม่ได้พี่ชาย เอาสัก
ต่อซื้อเลย
3 บาทเลขสวยเลขคนจีน
พี่เป็นคนไทยอ่ะ
เลขมงคลนะพี่ชาย
ฮะ
เอาสัก3 บาท
ไม่ได้เกี่ยวกับมงคลแล้ว
3 บาท
เอา2 บาทอะซื้อเลย
ซื้อมา3 บาทพี่ชาย
แล้วซื้อเอาอย่างอื่นถัวไป ซื้อต่อซื้อนะ
ใจร้าย
ไม่ขายก็ผ่านเลยอ่ะนี่เป็นไงเท่ปะล่ะ
แต่เขาว่าพี่น้อยซื้อดีผมก็อยากลองขายมั่งเพราะพี่น้อย
ก็
ซื้อดีซื้อดีเราก็อยากปะทะมั่ง
ซื้อดี
แต่ 3 บาทน่าจะไม่เป็นไรละมั้ง
ใช่น่าจะไม่ซื้อดูแล้ว
ใจร้าย
<laughs>
เพราะว่าซื้อดีซื้อดีเราก็ไม่รู้ว่า
ไม่ใช่เราซื้อดีนี่หมายถึงว่าเราซื้อพระหน้าลายซื้อทั่วไปไงซื้อง่ายก็คือแบบซื้อง่ายไง ไม่ได้แบบว่า อย่างงู้นอย่างงี้ซื้อไปแล้วนอนไม่หลับเอามาคืนอะไรเงี้ยไม่มีไง
ก็ฝันถ้าฝันเมื่อกี้ค่อยมาคืนผม
โอ้มันไม่มีคืนอยู่แล้วไง
เองกดอิมนี่
ฮะโอ้โหปูโต๊ะปะวะเฮ้ยแกดิครับมีอะไรบ้างในอ่ะ
ผมกดอิม โอ้โห
มีนางกวักนางกวักอยู่ไหนเฮ้ย
แท้ดูยากเลยนี้
เอ้าอันนี้เจอกันนี่ครับเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
4 บาท
ขายเอาโลเว้ย
นะครับเปิด
เอ้า เฮ้ย พระหายเนี่ย ฮะ เฮ้ยพระไม่มีอ่ะ
มันได้มาไงพี่บ้านเจ๊จุกอะ
โอ้โห
เจ๊จุกเขาขาย
แม่งสลับพระหน้าดูเลยเนี่ย มันคนละอย่างกันเนี่ย
วุ่นแล้วอย่างเงี้ย
พระเนี่ยพระกับกล่องเนี่ยเนี่ยอันนี้ปี55เนี่ย โอ้โห
นี่สายเป๊กของแท้
บ้านยายจุกว่ะสงสัยจะมีโอกาสรุ่นเนี่ย
บ้านเจ๊จุกอะพี่ ไหนงาไปไหน
ไม่น่าไอ้อาร์มมันไม่น่ามีเลยเนี่ยพระเนี่ย เฉพาะคนก็ลีลาแล้วยังมีพระลีลาอีกอะ
วุ่นแล้วอย่างเงี้ย ไปไหนเนาะเนี่ย
โอ้ย พัดจดทองเงินนี่ว่ะ
กันอยู่เนี่ย องค์เขาอยู่ไหน
โอ้โหเฮ้ยพระทองคำเนี่ย
ใช่ครับพี่ ไม่แพงนะ
โคตรโต ฮะ
ไม่แพงนะ
<coughs> เท่าไหร่อ่ะ
เอาสัก 1,200
1,200
รวมส่งถึงห้อง
ไหนอาร์มนางกวักเองอะ
หาไม่เจอเลยพี่หาอยู่เนี่ย
เพียงกรรมแล้วอันนี้เนื้อเงินไปไหนเนี่ย
ยายจุก เงินไม่รู้อะพี่ยายจุกห้อยมาแค่นี้
เอาแล้วข้างในมีอะไรเนี่ยเองเปิดแล้วปิดไปแล้ว
เปิดแล้วพี่
โหเฮ้ย
เก่านะ
พอทาบมันก็บกขึ้นพึ่งว่ะ
สวยเดิมๆนะ
นี่นะ
เขาก็ทาปากเขานะ
ว่าแล้ว
ปากเปิดเละหมด
ทำไมเมาทุกวัน
ปากเปิดเละหมด
เฮ้ยรูปถ่ายยายจุกนี่ว่า
ใช่ครับตอนสาวๆตอนที่ประกวด
โอ้
ขายไหมเอาพี่น้อยเอาไปทำบ้านไป
อะไรอ่ะ
ปลาถูกไม่แพง
โอ้ปลาหรืออะไรนะ
ปลา
กินโอ้ไม่มีใครทำบ้าน ให้อามไปทำให้พี่ไปละปลา
ครับพี่
ไปทำปลาให้หน่อยได้ไหม
ได้
น้อยเอาป่ะปลาไม่แพง
ไม่เอาไม่มีใครทำพี่
โอ้แม่บ้านตั้งหลายคน
โอ้แย่ไปแล้ว แย่แล้วแย่แน่ๆ ออกกล้องซะด้วย หลวงพ่อเงินปี55ยังหายอ่ะเฮ้ย
ได้มาแค่นี้พี่
พระอาจจะเจ้าของ
ยายจุกอะเขาก็หลงลืม
มีเม็ดตาปะเนี่ย
จริง สวยเดิมๆเดิมๆ ผมเรียกทำไม
แค่พูดยังลำบากเลยพี่กู นี่เท่าไหร่เนี่ย
นายเป้
เนี่ย อันนี้ผ่านก่อน
เอาเถอะ
อ้าวตกลงได้งั้นน่ะ
ได้
อ้าวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มันหิวอ่ะ
เอา
ท้องมันหิว
ทั้งหมดเท่าไหร่
ไหนพี่ชุดไหน
เนี่ย
เนี่ยนะ สอง อันนี้เอาสัก
เออตีแล้วตีเลยคิดในใจแล้วก็คิดในใจแล้วก็เอาเท่าไหร่อย่างนี้เลย
จะรวมไหมพี่ 1,300ชุดนี้
มันแพงตรงไหนวะ แพงองค์ไหนวะ อาม
โอ้ชุดนี้อ่านยังไม่ได้ดู
เท่าไหร่อาม
เอามาสัก1,300พี่
ไม่ใช่เนี่ยเหลือแค่นี้แหละ
เดี๋ยวนี้
เออ
จับพลังก่อน บูบว่าบูบว่าเอาไป700
ผู้เบาผู้เบาฉันลอง
บูบว่าบูบว่า700
4 บาท
โอ้โหช้าขาดทุน
ขาดทุนจ้ะ
เจ๊กหนอซาสี่เอาไป5 บาทเลขสวย
3 บาทแล้วกัน
5 บาท
3 บาทองค์นี้ขายไม่ได้
5 บาท ช่วยน้องไปเถอะ
อะไรช่วย
5 บาท
โอ้โห
ร้อยเดียวไม่เกินใจแล้วมั้งว่าพี่น้อยซื้อดีอะเนี่ยชุดนี้5 บาท เนี่ยชุดเนี้ยอ่ะ1,000
เอา3 บาท
โอ้ไม่ได้พี่ชายเอา5 บาทเนี่ยมันสวย
เออเอา4 บาท
มีในกระเป๋าอีกนะ
4 บาท 4 บาท
จะมีชิ้น
เฮ้ยอันนี้ไม่กลัวอันนี้ต่างหากไม่กลัวอยู่แล้วเนี่ย4 บาท
5 บาท
4 บาทงั้นเอา2 บาทนะ
กินตับน้องตลอด
จัดไปดิ
จัดไปพี่
นั่นกูว่าแล้วโดนเนี้ยกู
ขาประจำ
นี่ตอนนี้ก็แข็งแล้วถึงบ้านหัวเราะเรา <laughs> อ่ะ1 2 3
เออ
4
ครับพี่
ครับ
ลูกย่อยมันดีว่ะ
ตกลงแล้วได้แค่นี้ นี่ซื้อไม่ส่องเลยนะโห อ่ะ4 บาท จัดไป นี่ทุ่งสนุนนะครับ มีทุกวันไหมนะอาม
ทุกวันครับพี่
มีทุกวัน แต่เองไม่ได้อยู่ทุกวัน
ไม่ได้อยู่ทุกวันครับ
ใช่แต่มีทุกวัน
ครับ
โอเค